พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่าน ก่อนอื่นผมขออนุญาตที่จะเอ่ยนาม ลุงนวมทองไพรวัลย์ ผมไม่ทราบว่าท่านอยู่ในภพภูมิไหนนะครับแต่ผมเชื่อมั่นว่าท่านอยู่ในภพภูมิที่ดี และในวันนี้เนี่ยนะฮะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ผมคาดเดาว่า ท่านคงยังไม่ได้ไปเกิดที่ไหนเพราะท่านบอกแล้วนะครับว่าเกิดชาติไหนขออย่าได้พบการปฏิวัติอีกเลย ตอนนี้ประเทศไทยยังอยู่ภายใต้การปกครองของคณะ ปฏิวัติหรือเรียกว่าคณะรัฐประหารอยู่ ดังนั้นผมเชื่อมั่นว่าจะด้วยวิถียานใดๆก็แล้วแต่ ลุงนวมทองคงไม่ตัดสินใจที่จะมา เกิดอีกครั้งหนึ่งเพราะยังอยู่ภายใต้การยึดอำนาจรัฐประหารอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ผมขออนุญาตที่จะกราบเรียนพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับว่า ผมขอประจาน ทหารเผด็จการหรือทหารรัฐประหารทหาร ยึดอำนาจอำนาจนิยม ประการแรกเนี่ยนะฮะ ลุงนวมทองเป็นผู้พิสูจน์แล้วว่าคำพูดของทหารนั้น เป็นคำพูดที่ไร้สาระไร้ค่าไม่น่าเชื่อถือ เพราะว่าโฆษกทหารในสมัยนั้น ขออนุญาตเอ่ยนามพันเอกอัครทิพโรจน์ เป็นคนพูดเองว่า ไม่เชื่อว่า จะมีคนมีอุดมการณ์มาก ขนาดที่จะพลีชีพได้ คำพูดอันนี้แหละที่ทำให้ลุงนวมทองตัดสินใจในการที่จะพลีชีพต่อต้านการยึดอำนาจรัฐประหาร ผมขออนุญาตทวนความอดีตเล็กน้อย อันที่จริงเนี่ยถ้าหากว่าท่านทั้งหลายที่เกิดทันหรือยังจำได้ ในการยึดอำนาจครั้งนั้นเนี่ย มีประชาชนจำนวนไม่น้อย แห่กันไป เอาดอกไม้ไปมอบให้ทหารเอาดอกไม้ไปปักไว้ที่ปากกระบอกปืนของรถถัง แต่ปรากฏว่ามันเลยเถิดไปครับ เลยเถิดไปจนถึงขั้นที่เอาโคโยตี้ ขออนุญาตด้วยความเคารพผมเคารพวิชาชีพโคโยตี้นะครับ แต่การกระทำในครั้งนั้นมันไม่เหมาะสม ผมเชื่อว่าจะต้องมีพรรคพวกของพวกขวาจัดหรืออำนาจนิยมเป็นคนจัดขึ้น ก็คือไปจัดโคโยตี้ นุ่งน้อยห่มน้อย มาเต้นระบำติดชึ่งติดชึ่งหน้ารถถัง ซึ่งมันเป็นการทำลายความศักดิ์สิทธิ์ของกองทัพ ฉับพลันทันใจในวันนั้นเองเนี่ยก็เลยมีการสั่ง ให้ทหารเนี่ยกลับกรมกองทั้งหมดเลย ทั้งที่ก่อนหน้าโน้นเนี่ย ปล่อยให้ทหารยืนอยู่บนถนน รอบๆพระบรมรูปทรงม้าหรือรอบๆราชดำเนินเพื่อให้ประชาชนเนี่ยเอาดอกไม้มามอบให้แสดงความ ภาคภูมิใจเสียเหลือเกินที่ตัวเองยึดอำนาจสำเร็จนี่ไงคือเหตุการณ์ที่ทำให้ลุงนวมทองเนี่ยรับไม่ได้ลุงนวมทองก็เลยตั้งใจที่จะกระชากอารมณ์ความรู้สึกของประเทศ ของสื่อกลับมา ลุงก็เลยตัดสินใจที่จะขับแท็กซี่ไปชนรถถังเลยครับจริงๆวันนั้นท่านตัดสินใจที่จะพลีชีพแต่ท่านบอกของท่านเองนะครับว่ามุมในการเลี้ยวเนี่ยมันผิดจริงๆเนี่ยผมได้มีโอกาสคุยกับท่านตอนที่ท่านไปป่วยที่โรงพยาบาลวชิระก็คือหลังจากที่บาดเจ็บแล้วก็มีคนพาส่งโรงพยาบาลวชิระในวันนั้นสื่อจำนวนหนึ่งประชาชนจำนวนหนึ่งยังรุมประนามลุงนวมทองหาว่าเมายาบ้าบ้างล่ะ หาว่าขับรถแล้วไม่ได้สตางค์บ้างล่ะวันนั้นไม่มีผู้โดยสารบ้างล่ะแต่ความจริงไม่ใช่เลยผมหมอสารภูมิชีพไปเยี่ยมลุงนวมทองเพราะมองเห็นแล้วว่าลุงนวมทองทำไปด้วยอุดมการณ์ ท่านบอกเองนะครับว่าพอดีเห็นทหารยืนเฝ้ารถถังอยู่ หากว่าขับพุ่งชนตรงๆมีโอกาสที่จะทำให้ทหารเสียชีวิต ซึ่งมันไม่ถูกต้องเพราะว่าพลทหารไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องท่านก็เลยหักก็เลยทำให้ท่านไม่เสียชีวิตพวกเราก็เลยขอร้อง ว่าคุณลุงครับชีวิตของคุณลุงมีมากมีค่ามากเกินกว่าที่จะมาแลกกับคณะรัฐประหารชุดคปค นะครับหรือคมช.สมัยนู้น คุณลุงก็ รับฟังนะโดยดุษฎียภาพและเปลี่ยนการตัดสินใจแล้วปรากฏว่า โฆษกกองทัพบกนี่แหละครับ ไปพูดเหยียบหยามน้ำใจนี่ไงบนเสาสดมนี่มีเขียนไว้นะครับว่าน้ำใจคนไทยนั้น ฆ่าได้แต่หยามไม่ได้ครับลองไปดูนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็เลยตัดสินใจและการตัดสินใจของท่านละเอียดลึกซึ้งนะครับ ท่านเดินไปดูงาน 14 ตุลา แรกสุดท่านตัดสินใจที่จะแขวนคอกับอนุสาวรีย์แต่ท่านคิดแล้วมันอาจจะเป็นการทำที่มัน รุนแรงเกินไปบาดตาบาดใจของคนมากเกินไปท่านก็เลยคิดใหม่ในที่สุดท่านก็เลยมาแขวนคอที่นี่เพราะฉะนั้น การกระทำของคุณลุงนวมทองจึงเป็นการตบหน้าทหารเผด็จการอย่างแรงครับตบหน้าอย่างแรงประจานทหารเผด็จการอย่างแรงที่ทหารเผด็จการเคยปรามาสคนไทยไว้ว่าจะไม่มีใครมีอุดมการณ์มากพอที่จะ พลีชีพเพื่ออุดมการณ์ได้นี่ไงลุงนวมทองและผมเชื่อว่าคนไทย ส่วนใหญ่ที่สุดพร้อมที่จะต่อสู้กับเผด็จการแต่ผมเห็นด้วยกับที่อาจารย์ธิดาได้พูดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับเราศึกษาจิตใจที่สูงส่งของลุงนวมทอง แต่เยี่ยงอย่างและวิถีทางเดินผมขออนุญาตที่จะ เสนอว่าเราเลือกหนทางอื่นดีกว่าชีวิตเรามีมากมีค่ามากกว่าที่จะมาทำเช่นนี้นะครับแต่ผมเคารพ ในวิถีทางของคุณลุง นี่คือเรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องที่สองที่ผมขออนุญาตที่จะประจานทหารเผด็จการ ก็คือทหารเผด็จการนี่เขาได้ให้คำมั่นสัญญากับ คุณบุญชูภรรยาคุณลุงนวมทองและก็ครอบครัว ว่าจะอนุเคราะห์ว่าจะให้ความช่วยเหลือจนสามารถที่จะยืนบนลำแข้งของตัวเองได้เมื่อสักครู่นี้ผมก็ยังถามผมถามทุกปีครับว่าทหารเผด็จการเนี่ยเขาเคยมาช่วยเหลือครอบครัวบ้างหรือไม่อย่างไรที่ผมมาพูดนี่ไม่ได้ต้องการมาทวงนะครับแต่ต้องการมาประจานครับ ว่าคำพูดของทหารเผด็จการนั้น รับฟังไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นท่านที่เคารพทุกท่านโปรด ไปพิจารณาดูนะครับว่าคำพูดของทหารเผด็จการนั้น รับฟังไม่ได้นะครับ ประการที่สามนี่ก็คือว่าลุงนวมทองบอกแล้วนะครับว่า เกิดพบหน้าชาติใหม่นี่ขออย่าได้เจอปฏิวัติอีก ผมต้องกราบเรียน ทุกท่านนะครับว่านี่เป็นภาระรับผิดชอบของพวกเราในการที่จะ ป้องกันหรือปิดประตูไม่ให้เกิดรัฐประหารเกิดขึ้นในประเทศไทยได้อีกผมเองขอเสนอ ทางเลือกนะฮะซึ่งผมเชื่อว่าสำหรับผมนะ เป็นทางเลือกที่สามารถป้องกันไม่ให้เกิดการยึดอำนาจรัฐประหารได้ นั่นก็คือเราต้องเอาคณะรัฐประหารที่ยึดอำนาจสำเร็จเนี่ย ที่ยึดอำนาจสำเร็จ มาลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 113 ได้ ผมคิดของผมนะฮะในฐานะที่ไม่ได้เป็น ทนายความเป็นหมอแต่ก็ได้เรียนกฎหมายมาบ้างณวินาทีที่พวกเขายึดอำนาจนี่วินาทีนั้นพวกเขา เป็นผู้ร้ายแล้วครับเป็นอาชญากรครับทำผิดมาตรา 113 ครับ มีความผิดข้อหากบฏครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาประกาศสืบเนื่องมา ภายหลังก็คือนิรโทษกรรมนั้นต้องถือว่ารับฟังไม่ได้ต้องถือว่าเป็นโมฆะ ดังนั้นผมฝาก นะครับ ให้ประเทศไทยให้ประชาชนไทยให้พรรคการเมือง ของฝ่ายประชาชนทุกพรรคนำไปพิจารณาหากว่าท่านได้รับการเลือกตั้งด้วยคะแนนเสียงถล่มทลายหรือจะเรียกว่าแลนด์สไลด์ก็สุดแท้แต่นะครับ ได้โปรด นำคณะรัฐประหารไม่ว่าชุดของสนธิบังหรือว่าชุดของประยุทธ์จันทร์โอชานี่มาลงโทษตามประมวลกฎหมายมาตรา 113 ให้ได้ ส่วนทางเลือกที่สองนี่ผมเรียนรู้จากประวัติศาสตร์ก็เพียงแต่นำมากราบเรียนเพื่อให้ประกอบการพิจารณา ในประวัติศาสตร์ชาติไทยมีการ ยึดอำนาจรัฐประหารหลายครั้ง แต่การยึดอำนาจรัฐประหารที่พ่ายแพ้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อนี่มีกองกำลังทหารฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่าย ประชาธิปไตยกล้าต่อสู้ครับ ครั้งแรกที่สุดก็คือว่ากบฏบวรเดช คณะราษฎรเขาสู้ครับ คณะราษฎรเขาสู้ เพราะฉะนั้นก็เลยสามารถที่จะปราบกบฏบวรเดชได้คงจำได้นะครับว่าดิษฐ์ท่าราชถูกยิงตายที่ไหนโดยใคร นะครับหลังจากนั้นเนี่ยจึงมีการจับกบฏบวรเดชนี่ไปลงโทษ ตามประมวล 113 และต่อมานี่ไปดูสิครับ เมษาฮาวาย ที่พ่ายแพ้นี่นะครับเพราะว่า ฝ่ายพลเอกเปรมนี่เขาไม่ยอมครับ และฝ่ายพลเอกเปรมนี่เขามีพลเอกชวลิตยงใจยุทธนี่เป็นกำลังสำคัญพลเอกชวลิตยงใจยุทธก็เลยส่งกำลังทหารมาลงที่ดอนเมืองนี่แหละ430เอารถถังเข้ามาแล้วก็จับประจักษ์สว่างจิตในที่สุดก็สามารถที่จะปราบกบฏได้ ดังนั้นเนี่ยผมได้ยินได้ฟังมาเยอะนะฮะ ว่าพวกเราไม่ประสงค์ที่อยากให้มีการรัฐประหารเกิดขึ้นอีกต่อไปการตราไว้ในรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้ประโยชน์ เพราะรัฐธรรมนูญฉบับ 2517 ได้ตราไว้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าการรัฐประหารนั้นไม่สามารถออกพรกนิรโทษกรรมได้ แต่ว่า พอปฏิบัติเข้าจริงๆเนี่ยเป็นไปไม่ได้ครับรัฐประหารเสร็จเขาฉีกรัฐธรรมนูญทันทีดังนั้นเนี่ยถึงจะตราไว้ในรัฐธรรมนูญว่ารัฐประหารไม่สามารถออกพรกได้สุดท้ายเขาก็ฉีกรัฐธรรมนูญในที่สุดเขาก็สามารถที่จะนิรโทษตัวเองมันมีแต่ว่าถึงจะนิรโทษไปแล้วก็ต้องนำเอานักกฎหมายทั้งหลายมาถกเถียงกันว่าพวกที่เป็นกบฏตามมาตรา 113 สามารถออกพรกนิรโทษตัวเองได้หรือเปล่าดังนั้นผมจึง ประสงค์ที่อยากจะฝาก ให้พี่น้องทุกคนพิจารณานะครับทำอย่างไรถึงจะให้อุดมการณ์ของลุงนวมทองปรากฏเป็นจริงขึ้นมาขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ